เอาขอเสื้อให้พี่มอดตัวหนึ่งสีม่วง
ป๊าดโธ่
ของขวัญปีใหม่ให้พี่มอด
การใช้เพิ่นให้ของขวัญปีใหม่
เดี๋ยวโอนให้พร้อมกันทีเดียว เต้ยอยู่ไหนเต้ย
อ่า สีสีม่วงสวยนะจ้ะ
อ่า XL เนาะ
จ้ะ XL
เอาให้ของขวัญปีใหม่
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่จากคุณกานต์ชัยวิไลศิลป์
อืม ครับ
ขอให้ร่ำให้รวยไปหน้าเด้อขอให้คลิปปังๆไปหน้า
ขอบคุณ สาธุสาธุ
เออปีใหม่นี้มีเงินแล้วก็ขอให้สุขภาพดีด้วยควบคู่ไป
สาธุสาธุ
คันมีเงินแล้วสุขภาพบ่ดีบ่มีประโยชน์เด้
แม่น
ต้องให้มันควบคู่กันไปอ่ะ
เอาใส่
ขอบคุณมากๆ
ใส่เลย
ข่อยสิไปเปลี่ยนเด้
ฮะ
ข่อยเปลี่ยนอยู่นี่ข่อยอยากอายคนนี่
เปลี่ยน ไปเปลี่ยนห้องน้ำเลย
ไปเปลี่ยนห้องน้ำเอ้าตายแล้วเปลี่ยนห้องน้ำพร้อมบัดนี้
เต้ย เมื่อกี้เท่าไหร่พันเท่าไหร่พันเก้าใช่ไหม บวกไอ้นี่อีกสามร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่
เอาเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนค่อยไปเปลี่ยนใส่มาก่อน
อ่าเดี๋ยวโอนให้แป๊บ ซื้อเสื้อให้หมอดตัวหนึ่งของขวัญปีใหม่ให้พี่มอดนะครับ
จังไหนเนาะผู้จัดการใหญ่นี่เนาะ
เดี๋ยวว่าพอกันใช่
หืม
มื้อแรกนี่ผมสิมีของขวัญให้กับทีมงานหลายชุดอยู่เลย
แม่จริงเหรอ
อีหลี
แบบไหน
เนื่องในเนื่องในขึ้นปีใหม่นะก็จะมีทีมแดนเซอร์ ทีมคอนวอย ทีม ไฟประดับ ทีม
ทุกทีมเลย
หมอลำทีมหยัง
คอสตูมคันยังมีให้หมดเลย
มีมีให้เบิดเลยครับมื้อแลง
ป๊า ด
กำนันเอกจัดให้
พอกันใช้ก็มีคือกัน
จริงเหรอ
ครับ พอกันใช้พอหยุดพอคำมอดมีเบิดล่ะ
แม่
มื้อแลงนี่ล่ะ
อีหลีบ่พ่อเอกนี่
แม่นแม่นถ้าเบิ่งมื้อแลงครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้
เป็นหัวหัวข้อว่ากำนันเอกจัดให้
คลิป
ป๊าดอันนี้คือ
เนื่องในวาระ
รอลุ้น
วาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ครับ
พอหยุดก็มีได้พอหยุด
มีมีมีพออยู่พอคำมอดพอการใช้ทีม
มีของขวัญเนี่ย ป๊าด
ทีมแดนเซอร์ ทีมคอนวอยมีเบิด ทีมนักดนตรีมีเบิดครับ
ทุกแผนก
ครับครับครับทุกคน
ได้ของขวัญจากพ่อเอกหมดเลย
ครับครับมื้อแลงครับมื้อแลง
นะครับผมสุดยอดป๊าดคนลุก
โอเค
โอเคเลยครับ ขอให้พ่อเอก
กำนันเอก
ครับ
เฮงเฮงปังปัง
ครับ
คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกการ
ครับ
ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม
ครับ
รวยรวยรวย
รวยๆไปนำกัน
ไปน้ำกันเฮ้าครับผม
ครับ
ขอบคุณพ่อเอกนะครับผมอุ๊ยรอลุ้นรอลุ้นครับพี่น้องแรง
มื้อแลงมื้อแลง
รอลุ้นรอลุ้นนะครับผมมาร์ทพ่อเอกจัดเต็มนะครับผมโอ้ยสุดยอดมากเลยจักกีไทยหยังดอก
ฉันว่าเจ้าเอียเจ้าเด้เนาะ
ฮะ
เอียไป
แล้วก็
เอียไป
บอกำลังแสบบ่มีการเอีย
เออบ่มีกันเอียนว่ะ
นับมึงดูข่อยได้จะคลิปล่ะ
หลายแล้ว
นับมึงดู
นับบ่ไหวแล้ว
นับมึงดู
มันอิ่ม
ฮะ
ได้สามสิบคลิปแล้วบอก
บ่
แม่น
บ่แม่น
อิ่มจนเอียแล้วเด้เดี๋ยวนี้ยายไลเดี๋ยว
เอาโหลดเอาโหลดวันนี้ผมบริไทยดอกผม
เออ
นี้
มีเวลาไทย
เจ้าทำหน้าที่รับไอ้นี่แขกไป
ยิ้มจนเอียแล
เอานี่เอานี่เอา
้ว
เอา
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
เอาเอา
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาลุงไห่เออ ปีใหม่
ปีใหม่กันนะ
เออพูนอู้นั่นขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ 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 เอ
ไว้ซื้อนม
อ
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อนม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ อ ไปซื้อนมเด้อ
เอ้ย
วันนี้นะครับผม สนุกกันแน่นอน
โอ้ย
เอาบอกข้ามหมอดเห็นพ่อเอกไป
ยี่สิบสามบอกพ่อ ผมได้กี่คลิปแล้ว
ผมขับรถไม่ได้ดูพ่อเลย
เอานับดูสิ นี่ไม่ได้นับนะ นุ้ยนับเบิ่งพอได้จักคลิปเหรอ
พ่อบอก
อืม
พ่อทำมาแล้วกับศิลาเดือดเดือดนี่จะได้มาเสียตู้เย็น
มือนี้พ่อลิมิตจะคลิป
ไปเรื่อยๆบ่มีลิมิต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไปอีก
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไปอีก
โอ้ยใคร
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบคลิป
ไปอีก ไปอีก ไปอีก
ยี่สิบคลิปพ่อ อันนี้มัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
เออ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองกำลังถ่ายนี่
ยี่สิบสองกำลังถ่าย
ยังไม่ค่ำเลยเนี่ย
ยี่สิบสองคลิป
ของ
นั่นแหละ
สามสิบหก เคยทำสูงสุดสามสิบหกคลิปนะ
วันนี้ขนาดยังไม่ครึ่งวันเลยค่ะ
อุ้ยบ่ายสองแล้วไปเรื่อยๆ กว่าจะค่ำไม่ถึงไม่ถึง
ทำไรสถิติสี่สิบ
บอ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 เมื่อย นี่ถ่ายส่งท้ายปี ถ่าย ถ่ายส่งท้าย ปีเก่า
ปีเก่าไงแต่สี่สิบ
ถ่ายส่งท้ายปีเก่า ไม่ไม่ที่ถ่ายเพราะอะไร มันโหลดคลิป ไม่ถึงนาทีเสร็จ Wi-Fi มันเร็ว ถ้าไปถ่ายที่อื่น เด้เด้เด้ทางตู้เย็นนะลูก
ทางตู้เย็นนะ
ตู้เย็นอะ เต้ยเต้ยขอ Wi-Fi ให้ไอ้นั่นหน่อย Wi-Fi Wi-Fi โอ้วันนี้พ่อเอกจัดเต็มเลยนะครับ กำนันเอกโอ้ยพูดผิด กำนันเอกจัดเต็ม
นะโมระวังนะลูก
อนาคตพุทธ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 
ว้ายลองมึงสนุกถ้าถ้ามันมีหนึ่งมีสองมันก็จะไปเรื่อยๆเด้เอ้าอันไหนบ้างเลยเอ้าอันไหนบ้างเอ้ายิ่งแบบว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วไง คนก็เชื่อมั่นทีเนี้ยหนึ่งมีชื่อเสียงสองมีทุนสามคนเชื่อมั่น อ่า มันมันก็เนาะถ้ามือใหม่งี้คนไม่กล้าไปดูเลย เอ้าพ่อเอกจัดเหรออ้าวเขาไปช่วยเนี่ยขายบัตรออนไลน์ทีนี้โอ้จบเกมกันไปเลย
บ่สยองติ
ซื้อบัตรวันนี้ให้ผมเนี่ย
ฮะ
ซื้อบัตรให้ผมอะ
ได้ได้
ได้แล้ว
พ่อเอากี่ใบใบหนึ่งใช่ไหมมา มาพ่อมา
บรรยากาศสดๆนะคะ
ฮะ บัตรผมไว้บนรถแล้วแต่ว่า
เอางั้นก็ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวทำบุญดีกว่า
แต่ว่าเอาใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับ
ผมเอาไว้บนรถหนึ่งแต่แล้วเราไปใส่ละเราไปใส่ละพ่อเอกไปใส่ละ
อายุเท่าไหร่
อ๋อพ่อแกเข้าห้องน้ำรอแป๊บ
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆขับรถดีๆได้อายเด้อ
โชคดีเด้อไอเด้อโชคดีเด้อไอเด้อ นั่นแหละเอารถยังมาโอ้รถพระ
ออกดูดูได้เก่าสองสองเก่า
ก็เป็นแล้วพูดเอาสิ
พ่อเอกพ่อเอกพ่อละสิอันนั้นทำบุญซื้อบัตร พ่อแคป พ่อหมอแคป พ่อหมอแคป หมอแคปจะทำบุญนะครับ
มื้ออื่นพุ่นล่ะจังสิมีของขวัญขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้ว่าท่านแม่นเออ
คือการเตรียมไว้ล่ะ
แต่ว่าเคลียร์รถให้ผมไปนำมื้ออื่นผมสิผ่านมานี่ได้อมื้อนี้
ครับ แล้วเดี๋ยว
ไปทำบุญบ่ครับ
ครับไปทำบุญแล้วก็ซื้อบัตรใบหนึ่งก็ยังไม่ได้บัตร
ขอโมทนาบุญนำเด้อครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ
บ่
ครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาครับ
เข้ากับไปทาง นั่นแม่น
เออบีบให้แน่เจ้าบีบให้แน่
เดี๋ยวเอาบัตร เดี๋ยวเอาบัตรมาให้เพื่อนได้ไหม
พ่อเขาอยู่พ่ออยู่กำลังแสบ
กำลังแซว
หนวดเลยเนี่ย
ป๊าป๊านี่ไลฟ์สดแล้วคนดูสี่พันแล้วนี่
อิหยังเฮ็ดหยังนี่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องของ
เออย่านยายไล่ปวดขาแล้วย่างไปตายย่างจักมือแล้วบุ
ไม่เป็นห่วงตัว เป็นห่วงตัว
มาหลาย
เป็นอาทิตย์เหรอ
ปรมาจารย์
ๆพี่น้องมางานนี้ได้
ปรมาจารย์ตักหมอก
เพิ่นมาย่างอยู่นี่จักมือแล้วบุบัดนี้ค่ะ
ร่วมทำบุญแล้วก็ได้
พอได้อ่านสื่อปลาปนนี่ล่ะอย่างเช่นกันนะ
ได้รางวัลนำเลยถ้ารุ่นรางวัลนำครับ
คุณปลาหยังล่ะปลาวาฬหรือปลาลง
รางวัลบัตรแข็งนี่
ปลาลง
รางวัลละห้าพันบาท มีอยู่สามรางวัล
อะ
แต่ว่ารางวัลบัตรหนังงานนี่บัตรออก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับบรรยากาศ
มีงัวสองตัวครับรุ่นงัวเลยเลยงัวแม่สาว
ช่วงเย็นๆบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับผมขอบคุณครับ
อยากได้งัวก็ต้องไปซื้อบัตรหน้างาน
ศิลปินรับเชิญกับ
อันนี้บัตรลุ้นบัตรรางวัล
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
บัตรรางวัลห้าพันบาท
เงิน ห้าพันแล้วก็ถ้าอยากได้วัวก็ไปซื้อหน้างาน
ถ้าพี่น้องมาบ่ได้ดีก็คือ
ถ้าเราได้วัวทำไงพ่อ
ผมก็เอากลับไปหารถกลับเลยอะจะหาไปเลี้ยงอยู่
โอ้ย เนาะเออได้ไม่แน่ได้อล่ะ
ครับ
ซื้อสักใบสองใบหน้างาน
เอาด้าวมือแรก
ที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับปุ๊เท่าไหร่ครับพ่อเอกครับ
ผู้ของทางวัดเป็นสนับสนุนให้ครับ เพื่อความ
อลังการยิ่งใหญ่
อลังการครับผู้มูลค่าห้าหมื่นบาท
ป้าฉลอง
โอ้
ฉลองพ่อเอกเปิดตัวเมียน้อยอย่างเป็นทางการ
โอ้ย
โอ้ยพอละ
ห้าหมื่นนี่กี่รูปเนี่ย
พอ
โห
เพื่อจะจูนสองช่วงช่วงเปิดงานหน่อยหนึงแล้วก็เอาไว้เขาดาว
ช่วงหกทุ่ม
นับถอยหลัง
อ่าห้าสี่สามสองหนึ่งตุ้ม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 
สี่สามสองหนึ่งเขาดาว
ป้าวันนี้หนูก็ต้องแต่งหน้าขึ้นเวทีดิดิ
จอด
เนี่ย
ก็คือว่า มามวนขามปีทั้งกันครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมากอะขอให้ทุกคนลำลำ
ผู้ใดเมียน้อยผู้ใด
คนอยู่ญี่ปุ่นก็อยากได้งัวติจ้า
รวยๆครับ ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับ
มาเหมาเลยจ้า
ครับขอบคุณพ่อเอกครับสวัสดีครับ
โชคลาภ สุขทุกคนครับ
สวัสดีครับ